สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ THAI IQ PLUS ก็จะพาคุณผู้ชมมาติดตามดูนะครับ กล้วยฟลอริด้าด่างนะครับ ที่ออกปลีนะครับไร้ใบนะครับ เนื่องจากว่าเขาเจอ พายุนะครับในช่วง ฤดูหนาวนะครับ ช่วงต้นฤดูหนาวปลายฤดูฝนนะครับผม นี่นะครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับผม เจ้ากล้วยฟลอริด้าด่างนะครับ มีปลีออกมานะครับ ผ่านมา1สัปดาห์นะครับ ตอนนี้ ออกหวีเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ และนี่ก็คือหวีของกล้วยฟลอริด้าด่างนะครับ ตอนนี้ก็มี1หวีนะครับ2นะครับ คือตัวนี้นะครับ3เจ้าตัวนี้แล้วก็4หวีแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ น่าจะ5กับหวีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆนะครับ นี่นะครับ ไม่มีใบเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีแต่ต้นแม่เขาแล้วก็ออกปลีมานะครับ แล้วก็ แทงเป็นหวีออกมาแบบนี้นะครับ5หวีนะครับ ก็เดี๋ยวบำรุงแล้วก็ ดูแลเขานะครับ รดน้ำนะครับ ทุกวันแล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับ ผมใช้เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ หวีนะครับ ตอนนี้หวียังเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวสักประมาณ7หวีนะครับ อาจจะประมาณ7หวี ผมก็จะตัดปลีเขาทิ้งไปเลยนะครับ เพื่อให้สารอาหารที่เขาผลิตได้นะครับ มาหล่อเลี้ยงเจ้าลูกของกล้วยฟลอริด้าด่างนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ1สัปดาห์แล้วนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิวัฒนาการของเขานะครับ จะใช้เวลากี่สัปดาห์นะครับ ลูกเขาถึงจะแก่เต็มที่แล้วก็สุกนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนๆนะครับ ที่ กล้วยฟลอริด้าด่างนะครับ ที่สุกแล้วนะครับ ผมก็ลงไว้อยู่นะครับ ถ้าท่านใดอยากชมก็ไปรับชมได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมวันนี้ผมมาอัปเดตให้ดูนะครับว่ากล้วยฟลอริด้าด่างนะครับ ที่ออกปลีในขณะที่ไม่มีใบนะครับ ก็สามารถให้ลูกให้หวีได้นะครับ แต่เราต้องมาดูกันต่อนะครับ ว่าการให้ปุ๋ยให้น้ำทาง รากเขานะครับ โดยที่ไม่มีใบสังเคราะห์แสงนะครับ ว่าลูกของเขาจะโตหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะให้ผลแล้วก็มีเนื้อในกล้วยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ THAI IQ PLUS ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม